สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ก็ดูได้ทุกสถานะนะคะ มีตัวเลือกมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ เหมือนเดิมเนาะ อันที่หนึ่งนะคะ ปานิโม ที่สอง กองที่สามนะคะ แล้วก็กองสุดท้าย ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ นี่คือดูได้ทุกสถานะเลยเนาะ โอเค ให้ทุกคนทำสมาธินะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองแรกกองนี้นะคะ โอเค ปานิโมของเรา เดี๋ยวดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขานะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีพิจิกนะคะ ราศีเมษ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ เอ่อ มีนกรกฎพิจิกเนาะ มีพิจิก เมษ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค ขออนุญาตดูตัวตนของคุณกันก่อนนิดนึงเนาะ ว่าตัวคุณอะเป็นคนยังไงนะคะ มีลักษณะยังไงเนาะ ได้ Knight of Wands นะคะ ได้สองไม้เนาะ ได้ The Hierophant แล้วก็ได้สองเหรียญ โอเค ตัวคุณเองอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ หรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ ธาตุดินเนาะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง มี passion ในการทำงาน เป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะคะ มีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เวลาทำอะไรอ่ะ คุณจะมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นะคะ เต็มความสามารถของคุณเนาะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่นะคะ พยายามจะหานู่นหานี่ทำตลอดเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตัวคุณอาจจะเรียนจบแบบถึงขั้นปริญญาเอกเลยก็ได้เนาะ หรือถ้าคุณไม่ได้เรียนจบขั้นสูงขนาดนั้น คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแล้วก็สนใจในเรื่องที่มันเป็นศาสตร์ของเขาเรียกว่าไงศาสนา เป็นคนอาจจะชอบเข้าวัดทำบุญ เป็นคนฟังธรรมอะไรประมาณนี้นะคะนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ เวลาจะทำอะไรสักอย่างจะมีการคิด คิด คิด คิดแล้วคิดอีกอะ คิดแบบอย่างรอบคอบอะนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรเนาะ อืม แล้วก็ตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อ่า การช่วยเหลือคนก็ได้นะคะ เป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าเป็นงานบริการอะที่มันต้องช่วยเหลือหรือว่าให้ความรู้เป็นครูอาจารย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่แบบว่าต้องให้ความรู้คน อืม แล้วก็มีคนนับหน้าถือตานะคะ ตัวคุณเนาะเป็นคนที่มองการไกล ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านก็ได้นะคะ เป็นลักษณะที่แบบว่า เอ่อ บ้านคุณอยู่อีกที่นึง แต่คุณต้องไปทำงานอีกที่นึง หรือว่าอยู่ต่างประเทศไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะนะ ตัวคุณเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ชีวิตอะต้องเดินทางอยู่ตลอดตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวคุณน่ะคิดและรู้สึกยังไงนะคะ กับคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ได้คิงไม้นะคะ ได้เจ็ด ถ้วย ได้ไนท์ดาบ แล้วก็ อ่า ได้เด็กถ้วยนะคะ โอเค ตัวคุณเนี่ย เอ่อ ไม่ก็ ไม่ก็เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ อืม ตัวเขาเองอ่ะอาจจะทำงานที่เหมือนเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นระดับหัวหน้าคนนะคะ เป็นงานในบริษัทก็ได้ หรือเป็นงานแบบพวกราชการอย่างนี้ก็ได้เนาะ เป็นระดับแบบหัวหน้าแล้วตัวเขาเองลักษณะเนี่ยเป็นคนที่บ้างานมากๆ เป็นคนที่แบบว่าทำงานเยอะ เป็นคนที่แบบว่าโฟกัสแต่เรื่องงานเนาะ คุณน่ะแอบส่องแอบมองดูเขาตลอดเนาะว่าเขาอ่ะแบบมีการพูดคุยกับคนอื่นด้วยไหม มีการเอ่อคุยกี่คน เพราะว่าลักษณะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณน่ะมองว่าเขาเจ้าชู้ด้วยนะ แบบว่าตัวเลือกเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งคุณน่ะไม่ เอาจริงๆคุณชอบเขาแต่ไม่ค่อยไว้ใจเนาะ กลัวว่าแบบว่าเขาอ่ะแบบมีคนคุยหลายคนอ่ะ แล้วเหมือนถ้าคุณเข้าไปชอบหรือไปบอกว่าคุณชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นเหมือนคุณน่ะไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นเนาะ ซึ่งดูจากลักษณะคุณน่ะไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะนะคะ คุณก็เลยเหมือนค่อนข้างจะระวังตัวเองนิดนึง แล้วก็มีการแอบส่องแอบดูก่อนว่าเขาอะคุยกับคนอื่นไหมอะไรประมาณนี้เนาะ เออ หรือว่าเขาอะมีตัวเลือกกี่คน หรือเขากำลังคุยกับใครอยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ลักษณะคือตัวคุณน่ะชอบเขาแหละ แล้วก็เป็นลักษณะของแอบชอบก็ได้นะคะ คือแบบแอบชอบแอบปลื้มหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็กำลังดูๆอยู่ว่า เอ่อ เขาอะคุยกับใครอยู่บ้างประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ได้ไพ่ Empress นะคะ สิบเหรียญนะ Strength แล้วก็ The Sun โอเค ตัวเขาเองมองคุณดีมากนะ ตัวคุณอาจจะเกิดอยู่ใน เอ่อ เป็นดาวศุกร์นะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะ เป็นคนที่มีความน่ารักใจดี เป็นคนที่เพียบพร้อมหมดทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานดีมากนะคะ อืม แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในราศีสิงห์ก็ได้นะคะนะ อืม เพราะว่ามันขึ้นทั้งราศีทั้ง The Sun แล้วก็ Strength เนาะ ตัวเขามองคุณดีมาก ตัวเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่อดทน เป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อกับอะไรหรือปัญหาใดๆ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ แล้วเขาอะก็มองไปถึงแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ เหมือน เป็นคนที่น่าที่จะแบบว่าใช้ชีวิตหรืออนาคตร่วมด้วยกันได้เลยแบบนี้เลยนะคะนะ เออ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ อ่า เขา เขาเรียกว่าไง เป็นคนที่เป็นทำงานที่ คุมคนได้ ดูแลคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่า เอ่อ ทำงานได้แบบเหมือนผู้ชายเลยอะ อดทนขนาดนั้นน่ะ ไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาหรืออุปสรรค แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงอยู่ตรงนั้นเนาะ เขาก็เลยรู้สึกแบบชอบนะคะ แล้วก็รู้สึก เหมือน อยากให้คุณน่ะมาเป็นแบบสามีหรือภรรยาในอนาคตเลยเนาะ แบบมาร่วมสร้างครอบครัวด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ ความรู้สึกของเขาต่อคุณน่ะ มันดีมากๆนะ มันดีกว่าความรู้สึกคุณที่มีต่อเขาอีกนะ อืม ประมาณนี้เลย ตัวเขาหรือตัวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ผ่านการหย่าร้างมาแล้วเนาะ แล้วก็อาจจะมีลูกติดนะคะนะ อืม แต่ก็จริงๆอะอยากให้เช็คดูอีกทีนึงละกันนะคะ ว่าตัวเขาเองอะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ เพราะมันขึ้นไพ่ Empress กับสิบเหรียญ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นลักษณะที่เขาอะก็สนใจคุณ แต่ว่าสนใจในแง่ของคุณน่ะน่าสนใจ เป็น เป็นคนที่ทำงานเก่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ สดใสร่าเริงนะ อืม แบบเด่นดังมีหน้ามีตาในสังคมหน้าตาดีประมาณนี้นะคะนะ แต่ถ้าตัวเขาอ่ะแบบไม่มีใครเลย ไม่มีครอบครัวหรือว่า เออ ผ่านการหย่าร้างมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย เขามองคุณดีมากนะ แบบมองไปถึงแบบอนาคตเลยนะคะ ว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตหรือว่า เอ่อ แบบสร้างครอบครัวกันกับคุณนะ กองนี้แบบดีมากเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูไพ่ Oracle นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรให้กับคนกองนี้เนาะ ได้ไพ่ Reconciliation นะคะ อืม คนนี้เขาอาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ คนที่คุณแบบกำลังสนใจอยู่ตอนนี้เนาะ เออ มันจะมีความรู้สึกบางอย่างอะที่คุณกับเขาอะอาจจะสื่อถึงกันได้ หรือว่าต่อให้ไม่ได้พูดคุยกันอะ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้อะว่าเขาอะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หรือตัวเขาก็รู้ได้ว่าตัวคุณอะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็ช่วงที่คุณกับเขาได้แบบพบกันใหม่ๆหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณเหมือนรู้สึกว่าคุณน่าจะเคยเจอคนนี้มาก่อน แต่คุณจะนึกไม่ออกว่าคุณเคยเจอที่ไหนนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องแบบ เอ่อ อดีตชาติเนาะ ถ้าใครเชื่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าคนถ้าไม่ได้เชื่อในเรื่องอดีตชาติไพ่ใบนี้แค่จะบอกว่าบาง คือคนนี้เป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วแหละ นานแล้วอะไรเงี้ย เหมือนมีการได้วนกลับมาเจอกันใหม่ประมาณนี้เนาะ ก็จบแล้วนะคะ กองนี้คือเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะ กองเนี้ยคือโอเคมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ที่กองที่สองของเรานะคะ กองนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีไม่คุ้นกับเขานะคะ จะอยู่ในราศีสิงห์ ราศีมังกร ไม่ก็ราศีตุลนะคะ มีราศีสิงห์ ราศีมังกร หรือราศีตุลนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวของคุณเนี่ยเป็นยังไงเนาะขออนุญาตดูตัวตนของคุณก่อนนะคะได้ไพ่เจ็ดถ้วยได้ไพ่ควีนควีนดาบได้ไพ่สี่ดาบนะคะแล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้โอเคตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำงานเป็นคนดุเป็นคนที่ทำอะไรมีระเบียบแบบแผนอืมแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างผ่านการเลิกลาหรือว่าผ่านความรักที่มันเจ็บปวดมาเนาะคุณก็เลยเป็นลักษณะที่อาจจะนิ่งๆในเรื่องของความรักหรือไม่ค่อยสนใจหรือเป็นลักษณะที่คุณน่ะอยากจะพักเรื่องความรักไว้ก่อนขอโฟกัสกับเรื่องงานเพราะว่าเหมือนชีวิตคุณน่ะมีอะไรให้ทำหลายอย่างค่อนข้างเยอะมากนะคะมีงานเข้ามาให้ทำเยอะแล้วก็ตัวคุณเองอาจจะเป็นระดับหัวหน้าที่ต้องดูแลคนน่ะมันก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องงานน่ะที่เข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดแล้วก็พอแก้ไขเรื่องนี้เสร็จเรื่องนู้นก็เข้ามาใหม่เนาะทั้งๆที่ตัวคุณเองเอาจริงๆนะมีการวางแผนทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อชีวิตของคุณเองนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเนาะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าวางแผนอนาคตของคุณนะคะแต่เหมือนมันก็ยังทำไม่ได้เนาะเพราะว่าคุณมีงานหรือปัญหาที่คุณต้องแบบว่าช่วยแก้ไขหรือลูกน้องเข้ามาปรึกษาเรื่องงานเงี้ยคุณก็ช่วยแก้ไขนะคะซึ่งคุณน่ะเป็นลักษณะของคนที่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรก็ได้แบบเก่งมากเนาะก็เลยมีแต่คนน่ะมาช่วยเหลือคุณเรื่องความรักมันก็เลยเหมือนคุณเข้าถ้ำอะเหมือนขอพักก่อนละกันเรื่องความรักฉันขอโฟกัสเรื่องงานก่อนประมาณนี้นะคะโอเคงั้นเรามาดูกันว่าคุณนึกถึงใครอยู่นะคะตอนนี้แล้วคุณน่ะรู้สึกกับเขายังไงเนาะได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะได้ไพ่ Hermit เนาะได้ไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่สองถ้วยโอเคคุณน่ะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่นะตอนนี้เออซึ่งเป็นลักษณะของคนที่คุณทำงานร่วมกันนี่แหละหรือว่าเป็นเพื่อน ต้องมีการพูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นราศีกันได้นะคะนะคุณรักเขานะคนนี้บอกเลยว่าคุณน่ะรักเขาคุณแอบรักเขา มานานโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำเนาะอืมซึ่งตัวเขาเองลักษณะเนี่ยเป็นคนนิ่งๆอาจจะทำงานเป็นอ่าเป็นครูเป็นอาจารย์หรือว่าทำงานเป็นแพทย์พยาบาลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะในการที่ต้องให้ความช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าให้ความคิดหรือว่าให้ข้อคติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการสอนคนอื่นประมาณนี้นะคะนะซึ่งพอคุณพูดคุยกับเขาอะมันเป็นความรู้สึกดีๆอะมันเป็นความรู้สึกรักที่คุณน่ะ แอบรักเขาอยู่ในใจประมาณเนี้ยอืมโดยที่คุณก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรนะเพราะว่าลักษณะเขาอะก็นิ่งเหมือนกันเออถ้าดูตามหน้าไพ่อะก็คือเขานิ่งเนาะแต่คุณน่ะชอบลักษณะเวลาพูดคุยอะเหมือนเขาเป็นคนที่มีความรู้สามารถให้ความรู้คุณได้มันเลยเป็นลักษณะแบบที่คุณชอบเนาะซึ่งคุณน่ะแอบชอบแอบมองคนเนี้ยมานานมากแต่คุณก็ไม่เคยกล้าเปิดเผยความรู้สึกอะไรจริงๆให้เขารู้เนาะมันมีการพูดคุยกันอยู่นะคะระหว่างคุณกับเขาอะเอออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนกันมานานแล้วหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะซึ่งมันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอดแต่มันเป็นลักษณะที่คุณแอบชอบเขามานานนะคนเนี้ยอืมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวเขานะคะว่าตัวเขาอะคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะได้ไพ่ห้าถ้วยได้ไพ่ Tower นะคะได้ไพ่ เอ่อ เด็กเหรียญแล้วก็ได้ไพ่ Hermit โอเคเออตัวตัวเขาเองอะเสียใจเนาะคือคุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหากันหรือว่าอาจจะเคยเป็นคนรักกันก็ได้นะเอออย่างงี้ก็ได้แล้วก็ตัวเขาเองอาจจะเคยแอบนอกใจหรือว่าเอ่อไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าคุณยังรักเขาอยู่เนาะซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกะทันหันหรืออีกอย่างหนึ่งเองตัวเขาเองอะอาจจะเคยมีความรักแล้วก็เอ่อเคยเลิกราแบบกะทันหันกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันยังเสียใจอยู่ตรงนั้นเนาะอืมซึ่งเอาจริงๆอะเขามองว่าคุณเป็นโอกาสดีๆนะที่เข้ามาในชีวิตนะคะแต่ว่าตัวเขาเองอะยังไม่อยากมีใครนะคะณตอนนี้เขายังอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ยังอยากใช้ชีวิตคนเดียวยังแบบกำลังคิดอยู่ว่าจะแบบเอายังไงกับชีวิตต่อไปหลังจากนี้เนาะเพราะว่าเหมือนตัวเขาเองอะถ้าเกิดมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณอะเหมือนเขาก็ยังเสียใจอยู่เนาะกับการที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะแล้วอยากกลับเข้ามาขอโอกาสถ้าตัวเขาเองมันไม่ใช่เรื่องของคุณมันเป็นเรื่องที่เขาอะเคยมีแบบแฟนหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีการทะเลาะกันแล้วก็เลิกรากันไปอะคือเขายังเสียใจกับจุดนั้นอยู่เนาะแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเมินเฉยกับคุณนะเขามองว่าคุณเป็นโอกาสดีๆเป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาขอพักก่อนเหมือนเขาน่าจะเสียใจแบบมาแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า เขายังไม่กล้าที่แบบว่าจะเข้าหาคุณหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็มองคุณไม่ได้ว่าไม่มองนะคือเขามองอยู่ขอเวลาให้เขาแบบเยียวยาตัวเองหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยก่อนน่ะเออถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่คิดว่าคนนี้เขาก็น่าจะเข้าหาคุณอีกทีเนาะเพราะว่าเขาก็มองๆคุณอยู่นะคะนะลักษณะของเขายังเสียใจอยู่แล้วก็ยังอยากที่จะเหมือนแบบว่า healing ตัวเองก่อนอะนะคะประมาณนี้เนาะราศีกันย์ขึ้นสองรอบนะคะก็ โอเคไพ่ Oracle Card เนี่ยอยากจะบอกว่า stay optimistic นะคะ about your love life นะคะก็เหมือนที่บอกอะคือไพ่บอกว่าโอเคถ้าคุณแอบชอบคนเนี้ยคือชอบไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรคือไพ่แค่อยากบอกว่าให้คุณน่ะคิดบวกในชีวิตเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันนะให้มันมีความสุขนะคะนะอืมคุณน่ะเป็นคนที่สมควรจะได้รับความรักที่ดีๆนั่นแหละนะเออไม่อยากให้ไปคิดมากหรือว่าคิดไม่ดีอะเออกับเรื่องของความรักหรือว่าไปคิดเสียใจเนาะซึ่งลักษณะคุณก็ไม่ได้คิดมากหรอกคุณแค่เหมือนแบบว่าเออแอบชอบก็แอบชอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณน่ะแอบชอบแอบรักเขาเนาะเออส่วนตัวเขาอะคิดว่าคุณก็คงจะรู้แหละว่าเขาน่าจะมีปัญหาในความสัมพันธ์มาเออก็ให้เวลากับเขาไปก่อนคุณก็ให้ใช้ชีวิตแบบ positive ไปเนาะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเพราะเหมือนชีวิตคุณช่วงนี้คุณก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักขนาดนั้นนะเหมือนคุณโฟกัสเรื่องงานอะไรก่อนก็มันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นการโฟกัสที่ดีอยู่แล้วเนาะโดยตัวของคุณนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้กองนี้นะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะที่กองที่สามนะคะกองนี้เนาะกองน้องเป็ดของเรานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะได้ไพ่ The Lover นะคะได้ไพ่สี่เหรียญได้ไพ่ The Tower แล้วก็ได้ไพ่ Temperance โอเค ตัวคุณเนี่ยนะก็น่าจะเพิ่งเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมานะคะ ที่คุณอาจจะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นสามคนก็ได้ประมาณนี้เนาะหรือว่าคุณเลิกกับแฟนคุณเนี่ยแหละเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันรุนแรงนะคะแล้วก็ทำให้คุณกับเขาเลิกกันไปเนาะอืมตัวคุณเองเอาจริงๆตอนนี้ค่อนข้างรักตัวเองนะคะอาจจะมีราศีไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีเอ่อเมถุนไม่ก็ราศีธนูได้นะคะตัวคุณค่อนข้างกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะแล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะนะแล้วก็เอาจริงๆชีวิตคุณหลังจากเนี้ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะบอกเลยเนาะอืมแล้วก็คุณอะเหมือนตอนเนี้ยเหมือนพอคุณกลับมารักตัวเองอะเหมือนชีวิตมันจะถ้าคุณสังเกตอะชีวิตคุณจะค่อยๆมีอะไรดีๆที่มันเพิ่มขึ้นแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอืมซึ่งตัวคุณน่ะคิดว่าโอเคมากเนาะเพราะว่าคุณมาโฟกัสที่ตัวเองอะแล้วก็ไอ้ความเสียใจตรงเนี้ยเหมือนคุณพยายามที่จะค่อยๆปล่อยผ่านความเสียใจตรงนี้ไปนะคะตัวคุณเป็นคนที่น่ารักนะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยคุณขอเวลาที่อยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนตัวเองก่อนนะคะประมาณนี้เมื่อกี้ลืมเปิดไพ่เอ่อ ไพ่อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะไพ่ราศีลัคนาราศีเนาะกองนี้นะคะโทษทีก็กองนี้นะคะอาจจะอยู่ในราศีมีนนะคะราศีพฤษภนะคะไม่ก็ธาตุดินนะคะ เอ่อ พฤษภกันมังกรนะคะนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ได้ไพ่แปดดาบได้ไพ่ Tower นะคะได้ไพ่ The Moon เนาะแล้วก็ได้ไพ่หกดาบโอเค ตัวคุณเนี่ยเอาจริงนะยังเสียใจแล้วก็ยังผูกติดยึดติดคือเหมือนคุณอยู่คนเดียวก็จริงอะแต่ไอการที่คุณอยู่คนเดียวมันมีความคิดมากอยู่ตรงนั้นในเรื่องของเขามันมีความรู้สึกที่คุณไม่สามารถเอาเรื่องเขาเนี่ยออกไปได้เนาะจากตัวตนของคุณมันเป็นการเลิกราแบบกระทันหันแล้วมันก็มีปัญหาเข้ามานะคะซึ่งปัญหาที่เข้ามามันอาจจะเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาที่คุณและเขาไม่เข้าใจตรงกันแล้วมันทะเลาะกันแบบรุนแรงเนาะอืมเลยทำให้คุณน่ะยังไม่สามารถนะคะที่จะออกจากตรงนี้ได้คือตัวคุณน่ะพยายามที่จะเปลี่ยนแหละไปในทางที่ดีขึ้นเนาะเนี่ยไพ่มันขึ้นทั้งสองใบเนาะใบสุดท้ายว่าคุณพยายามที่จะพาตัวเองไปหาจุดใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะนะอืมตัวคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะแล้วก็อยากจะ move on นะจากคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะอืม คุณอยาก move on ไปข้างหน้าอยากไปเจออะไรที่มันดีๆซึ่งไพ่ก็ยังบอกอยู่ว่าเดี๋ยวคุณอ่ะจะสามารถผ่านมันไปได้เนาะปัญหาตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุณอ่ะก็จะสามารถไปข้างหน้าได้นะคะนะแต่แค่ช่วงเวลานี้ในความรู้สึกของคุณที่นึกถึงเขามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ค่อยโอเคยิ่งช่วงตอนกลางคืนอ่ะคุณอาจจะมีการร้องไห้เสียใจแล้วมันก็เหมือนคิดถึงปัญหานี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะนะอืมประมาณนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เขานะคะคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ อ่าได้ไพ่หนึ่งเหรียญได้ไพ่หกเหรียญนะคะได้ไพ่แปดไม้แล้วก็ได้ไพ่ Lover โอเค ตัวเขาเองอ่ะจริงๆเขาอยากกลับมาขอโอกาสนะคะถ้าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความผิดหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะคือเขายังรักคุณอยู่นะแล้วเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสขอทำตัวใหม่ขอเป็นคนดีอีกครั้งหนึ่งกับคุณเนาะเขาจะมีการส่งข้อความมาหาคุณนะคะในการพูดคุยนะว่าเขาอ่ะขอกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเขาจะทำตัวให้ดีขึ้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาจะแก้ให้มันดีขึ้นนะคะเขาอาจจะดูแลคุณดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะถ้าเขากลับมาเนาะหรืออาจจะมีซื้อของนู่นนี่นั่นให้เนาะเขาแค่รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีค่ามากๆคนหนึ่งเนาะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือ support เขานะคะตลอดเนาะหรือว่าเป็นคนที่ มีอะไรก็เอ่อทำอะไรให้เท่าเทียมตลอดอะไม่เคยเอาเปรียบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้ในการทะเลาะกันหรือมีปัญหากันครั้งนี้เขาจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็มาบอกแหละว่าเขารักคุณเนาะคือมันขึ้นไพ่ Lover นะคะทั้งตัวของคุณแล้วก็ตัวของเขาเนาะคือคุณสองคนอาจจะรักกันแต่มันมีปัญหาบางอย่างเนาะที่มันทำให้ทะเลาะกันรุนแรงอะซึ่งคุณก็ยังเครียดอยู่นะคะกับไอ้ความกับไอ้ปัญหาตรงนี้ที่คุณยังหาทางออกไม่ได้เนาะส่วนตัวเขาเองอะก็ยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสนะคะแล้วก็พูดคุยเร็วๆนี้จะมีการส่งข้อความทักมาหรือพูดคุยหรือว่าอาจจะมาหาถึงที่ถึงบ้านเลยก็ได้นะคะถ้าคุณกับเขารู้จักกันเนาะเพื่อให้คุณนะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะโอเคไพ่ Oracle Card บอกว่า pay attention to the red flag นะคะก็ คือไพ่อะแค่อยากเตือนว่าก็คือให้คุณอะดูดีๆอีกทีละกันถ้ามันกรณีถ้ามันเป็นกรณีที่เขาอะเลิกกับเราไปเพราะเขาไปมีคนอื่นเนี่ยก็ลองดูดีๆว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาเลิกกับคนนั้นจริงจังหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าเขากลับมามันจะมีสัญญาณบางอย่างนะที่คุณจะรู้แหละว่าเขาจะกลับมาครั้งเนี้ยมันจริงหรือว่าเขากลับมาแค่ เล่นๆครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเนาะเพราะว่าในลักษณะที่เขากลับมาเอาจริงๆนะคุณกับเขาอาจจะมี เรื่องปัญหาเรื่องเงินก็ได้นะคะที่ ที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันรุนแรงอะเนาะอืมเพราะว่าเหมือนตัวเขาก็มองว่าคุณอาจจะช่วย support เขาด้านนี้ก็ได้เขาก็เลยแบบกลับมาเนาะอืมก็ลองดูนะคะถ้ามันเป็นปัญหาอะไรที่มันพอแก้ไขกันได้ก็ปรับกันดูแต่ถ้ามันเป็นปัญหาอะไรที่มันเอ่อมันเกินจะเยียวยาคุณอยากจะ move on แล้วอะก็ให้คุณทำตามหัวใจตัวเองได้เลยนะคะกองนี้เนาะโอเคจบแล้วนะคะกองที่สามนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองสุดท้ายของเรานะคะ กองนี้ ลัคนาราศีนะคะที่มีนะคะก็จะมี <laughs> กองนี้รีบเปิดก่อนเดี๋ยวลืม มีราศีมีนนะคะ ราศีเมถุนนะคะ ไม่ก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีมีน ราศีเมถุน หรือเมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ตัวตนของคุณเป็นแปดดาบ เป็นแปดถ้วย เป็น The World แล้วก็ได้เก้าถ้วย โอเค ตัวคุณเองอะนะ เออ ก็อาจจะผ่านความรักหรือว่าไปเจอคนเจ้าชู้มานะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ อืม อาจจะมีการเดินจากหรือว่าเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมา ซึ่งตัวคุณอะพยายามจะ healing ตัวเองนะคะ พยายามจะ เอ่อ รักษาจิตใจของตัวเอง พยายามจะไปเปิดโลกใหม่ ไปทำนู่นทำนี่ หรือไปทำอะไรที่มันแบบว่า เอ่อ ที่มันทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้กว่าจุดนี้ที่คุณเป็นอยู่ เพราะว่าความรู้สึกคุณมันไม่ดีมากๆเนาะ มันเป็นแปดดาบ คุณยังคิดถึงปัญหาหรือว่ายังไปคิดถึงกับไอ้จุดที่คุณเคยผ่านมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนาะ ซึ่งคุณน่ะไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้เลยเนาะ เหมือนมันล้อมคุณไว้อะ ปัญหามันล้อมคุณไว้อะ พอคุณอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ก็ตามอะ คุณก็จะนึกถึงปัญหาตรงนั้นต่อว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมเราต้องเลิกกัน ทำไมเราต้องห่างกัน เออ ประมาณเนี้ยเนาะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคุณพยายามที่จะออกไปกินไปเที่ยวไปดื่มเนาะ เพื่อให้ตัวเองอ่ะดีขึ้นนะคะนะ อืม หรืออีกอย่างหนึ่งเอาจริงตัวคุณเองอ่ะอาจจะใช้ชีวิตอยู่ไกลๆก็ได้นะคะ ห่างจากบ้านเนาะ ตัวตนของคุณน่ะอาจจะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่สามารถกลับเข้าประเทศได้ก็ได้นะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะเนาะ เออ ทำให้คุณน่ะคิดถึงแบบคนที่บ้านมาก หรือว่าตัวคุณกับตัวแฟนน่ะอยู่ห่างไกลกันแบบอันนี้จะเป็นคนละประเทศเลยนะ ไม่จังหวัดนะ คือแบบอยู่ต่างประเทศแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะที่ห่างกันมากอะ เออ ทำให้คุณน่ะค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกังวลเนาะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ว่า การที่คุณกับเขาอยู่ห่างกันน่ะ เออ เขาอาจจะแอบไปมีคนอื่นไหม เขาจะแอบไปเจ้าชู้กับคนนั้นไหม เขาจะแอบไปเจ้าชู้กับคนนี้ไหม อะไรประมาณนี้เนาะ ลักษณะของคุณนะคะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคุณคิดกับเขายังไงนะคะ ได้สี่ดาบ ได้ The High Priestess นะคะ ได้ Lover นะ ได้ก็ได้ไพ่ Hierophant นะ โอเค อืม ตัวคุณเนี่ยเอาจริงอยากจะนิ่งๆกับเขานะคะ ไม่อยากจะคิดอะไรเนาะ แต่มันก็ทำไม่ได้เนาะ ตัวคุณน่ะมีความผูกพันกับเขามากๆ ไม่คุณก็เขาอาจจะอยู่ในราศีเมถุน ไม่ก็ราศี เอ่อ พฤษภนะคะนะ ตัวคุณผูกพันกับเขามากๆเนาะ แบบมันเป็นความรู้สึกอะที่คุณรู้สึกถึงเขาได้เนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคู่กันกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนาะ แต่ณตอนนี้คุณไม่อยากทำอะไรนะคะ คุณอยากอยู่เฉยๆนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะไปตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาอะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วคุณก็เข้าไปเป็นคนที่สองของเขาเนาะ ซึ่งคุณอะพยายามที่จะไม่อยากจะยุ่งอะไรแล้วกับตรงเนี้ย คุณอยากจะนิ่ง คุณไม่อยากจะทำอะไร คุณอยากจะพักนะคะ อืม แต่ว่าคุณน่ะก็เหมือนยังทำไม่ได้ เพราะคุณยังรักแล้วก็คิดถึงรู้สึกถึงเขาอยู่เนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคู่กันกับคุณเนาะ อืม แต่คุณก็ไม่อยากทำอะไรนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณแค่รู้สึกว่าถ้ามันใช่มันก็ต้องใช่อะแค่นั้นแหละ คุณก็เลยนิ่งนะคะ ไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เนาะ แบ่งได้สองกรณีนะ อืม แต่ว่าอาจจะมองเป็นกรณีที่เขาน่าจะมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาพูดคุยกับคุณแหละ อืม คุณรับรู้แหละว่าเขาน่าจะมีใครแล้ว คุณก็เลยนิ่งนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม เพราะว่าไพ่พระก็ขึ้นเนาะ ไพ่ Lover ขึ้น โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ได้ไพ่ Judgment นะคะ ได้ไพ่ Knight ดาบเนาะ ได้ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ ห้าเหรียญ โอเค คือตัวเขาเองอะ เอาจริงๆนะ คือเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคู่กันกับเขาเหมือนกันนะ คนนึงเนาะ อืม ในลักษณะมันเป็นคู่เวรคู่กรรมเนาะ เพราะว่าลักษณะที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาปล่อยคุณไม่ได้ เขาทิ้งคุณไม่ได้ เขาอย่างอยากยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ ต่อให้มันต้องเหนื่อย ต้องหนัก ต้องตาม หรือว่าต้องแบบว่า เออ แค่ไหนก็ตามอ่ะ เขาก็ยังอยากมีคุณในชีวิตนะคะ แล้วก็ยังอยากให้คุณน่ะกลับมาคุย กลับมาพูดคุยกับเขาเหมือนเดิม อืม ต่อให้เขาต้องพยายามมากแค่ไหน เขาก็จะทำเนาะ เขาจะ take action เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะพูดกับคุณ เขาจะแชทมา เขาส่องนู่นนี่นั่น เขาทำทุกอย่างเนาะ เขาทั้งตามส่องตามสืบนะคะ ว่าคุณน่ะไปแอบคุยกับใครไหม ไปอะไรยังไงกับใครไหม เพราะว่าเขาค่อนข้างรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ และต่อให้มันจะเหนื่อยจะต้องตามแค่ไหนอะ เขาก็จะทำเนาะ เพราะเขาอยากให้คุณน่ะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอะ คือเขาอะก็มองว่าคุณน่ะเป็นคู่กันกับเขาเหมือนกันคนหนึ่งนะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ กองนี้นะ เออ ก็ลองดูนะคะนะ คือเขาจะทำทุกอย่างอะเพื่อให้คุณได้กลับไปอยู่กับเขาอะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อย มันจะยังไงก็ตาม มันจะอะไรก็ตามอะ คือเขาก็จะทำนะ อืม ตัวเขาเองอาจจะทำงานในโรงพยาบาลได้นะคะ เป็นพวกแพทย์พยาบาลหรือเป็นในการช่วยเหลือคนอย่างนี้ก็ได้นะ หรือตัวคุณก็ได้นะคะนะ สลับกันได้เนาะ ซึ่งเป็นลักษณะของเขาอะทำงานหนักมากๆนะคะ และในความสัมพันธ์นี้เขาก็เหมือนทุ่มเทมากๆ ยังไงเขาก็ต้องแบบว่าได้คุณกลับมานะ ไม่ว่าเขาจะเหนื่อย เขาจะต้องเสียเงินหรือว่าเสียอะไรมากมายแค่ไหน คือเขาก็จะแบบว่าต้องได้คุณน่ะกลับมานะคะนะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนอารมณ์ร้อนใจร้อนด้วยเนาะ พูดจาเร็วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตัวของเขานะ เขายังอยากได้คุณนะคะ แล้วก็ยังไงเขาจะตามกลับมานะ เหมือนเขาเห็นว่าคุณนิ่งๆไปแหละ เขาก็กลัวว่าคุณจะไปแบบไปคบไปคุยกับคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เลยแบบไม่ยอมนะ ยังไงเขาคุณก็ต้องแบบว่าเหมือนเป็นของเขาคนเดียวอะประมาณเนี้ย อืม ก็ไพ่ Oracle ที่ได้นะคะ ก็คือ Deception นะคะ ก็เหมือนที่บอกคือตัวคุณน่ะ มันน่าจะมีการแสดงออกบางอย่างอะที่มันไม่ได้เหมือนความรู้สึกในใจอะ เพราะความรู้สึกในใจของคุณน่ะ คือคุณน่ะอยากจะออกจากปัญหานี้ก็ได้เนาะ แล้วก็อยากจะทิ้งปัญหานี้ไปอะ อืม แต่ว่าจริงๆอะคุณก็ยังแบบว่ารักเขาอยู่แหละ มันขึ้นไพ่ Lover การแสดงออกของคุณมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะแสดงว่านิ่งๆเฉยๆไม่มีอะไรแต่ในใจอ่ะมันมันไม่ค่อยโอเคมันไม่ไหวเนาะกับความสัมพันธ์ตรงนี้คุณอยากที่จะเหมือนปลดปล่อยนะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะถ้าเป็นกรณีที่คุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้านะคะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกรณีที่ไปอยู่ในรักสามเศร้าอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอ่ะแค่อยากจะพักความสัมพันธ์นี้เฉยๆคุณอ่ะไม่ได้ไปมีใครหรืออะไรเนาะอืมมันเขาก็เลยเข้าใจว่าเหมือนแบบว่าเอ่อเหมือนคุณจะหนีเขาหรือเปล่าประมาณเนี้ยเออซึ่งไพ่แค่อยากบอกว่าคือถ้าคุณรู้สึกยังไงคุณก็บอกเขาไปตรงๆเลยเออประมาณนี้นะคะมันก็จะได้ทำให้เหมือนความสัมพันธ์นี้อ่ะมันมันดำเนินไปแบบว่าดีขึ้นกว่านี้เนาะอย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะนะโอเคก็จบแล้วนะคะทั้งสี่กองเนาะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบาย